โอเค ก็สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ก็อยู่ในช่อง Turkey แอน นะ วันนี้ก็เล่นแล้ววะ โอเค รู้ละ พอ วันนี้ภารกิจของเราก็คืออะไรไม่รู้ แล้วแต่หมด อุ๊ย แต่วันนี้ผมจะพยายามเล่นให้มันดีกว่าเดิม ก่อนที่จะไปดูก็ฝากกดไลค์ติดตามด้วยนะ นะฮะ เราจะไปดูเกมแรกกันเลยไหม หรือเราไปดูเขาเล่นกันก่อน โอเค เราไปดูเขาเล่นกันก่อนดีกว่า 1 นาทีเลยเหรอ นะ ไม่น่า และนี่คือตาที่ผมเจอในชวบตาต่อไป ผมจะเจอตัวอะไร จึก ตาต่อไป เจสันอีกแล้วเหรอ อะไรอะ ตาต่อไปเจสันว่ะ น่าตื่นเต้นดิ แป๊บนึงนะ มันมีนี่ไหมอะ สกินที่เป็นตัวของตัวเองอะ อุ๊ย น่าสนใจว่ะ ถ้าสมมติคลิปนี้ถึงประมาณ 3 ไลค์ ผมจะเล่นไอ้ตัวนี้ กี้ เวอร์ชันอะไรวะเนี่ย ห้าหกตัวเลยเหรอ ซ้อนกัน น่าสนใจดีนะ ฝากด้วยนะ อยากให้ผมเล่น ขอ 3 ไลค์พอ เอาเถอะนะ ผมก็เล่นไม่เก่งมาก ผมไม่สามารถชนะเพื่อนผมได้ <laughs> ผมสู้ไม่ไหว เก่งเกินไป เก่งกว่าผมอีก ใช่ไหมเจ้าดุ๊บ ใช่ครับ โอเค เห็นไหม เขายังบอกใช่เลย เราตัดไปเกมแรกกันเลยดีกว่า มูฮะฮะ โอเค ถ้าสมมติผมชนะ ผมก็ดีใจแล้ว ชนะ ผมก็อย่าถือสานะ โอเค เกมแรกเปิดมาเจอเจสันนะครับเนี่ย โอ้โห เจสันอะไรวะ ในการที่เราเล่นเก่งกันไป ปั่นไฟก่อนเลยเริ่มเกม ผมต้องเบาเสียงการลิขสิทธิ์ เจสันให้ผมปั่นไฟอะ ใจร้าย เฮ้ย ไม่เลย เจสันเอ้ย นะซีน โอ้ย แหลก ขอบคุณมานะ ขอแบบเก็บตัวก่อน เจสันชีป๊อกมันยิ่งประหลาดอยู่อะ ไม่ชอบเจสันเลย นี่แค่ไม่สุด นี่สุด 13 นี่จะขนาดไหนเนี่ย <laughs> โอ้ย อะไรวะเนะ เราไปหาเครื่องปั่นไฟก่อนเพื่อลดเวลาฆาตกร ขอปั่นไฟหน่อยนะ อย่าเพิ่งไม่นะค่ะนะ ขอร้องอะ หิวเงินอะ เมื่อกี้คือถ้าจริงๆแล้วผมอาจจะตายแล้วก็ได้ แต่เกตช่วยผม แล้วก็อีเลีย โอ้ ผมจะแก้แค้นให้เอง อีเลียส แต่ผมขอปั่นไฟกันนะ อีเลียส นายช่วยชีวิตเรา และก็ชีวิตของนาย ฉันจะแก้แค้นให้ ถึงแม้จะแลกด้วยชีวิตของฉันก็ตาม อยู่ไหน แย่จัง เริ่มเกมยังหาไม่เจอเลยอะ เกมเรื่องของคุณที่ช่วยฉัน แต่ตอนนี้ฉันต้องการจะกำจัดเจสันทิ้งซะ ว่าคลิปนี้อาจจะยาวก็ได้ ใครไม่รู้ แต่ใจดีฝากดูจบมันก็ได้นะ เนื่องจากผมทำยาวแล้วก็ตัดต่อก็นานอยู่ โอเคมา ว่าแต่เจสันอยู่ไหน อีเดสนายยังไม่ออกเกมใช่ไหม เจสันมันอยู่ไหนวะ เพลงมาแบบนี้มันมาละ ตายซะ ลืมไปเลือดมันเยอะแล้ว shift box มันโคตรประหลาดอะ เนี่ยดูดิโดนได้ไงก็ไม่รู้ว่า shift box มันกว้างมาก มันจะตายอะขอโทษอีเลสฉันไม่สามารถแก้แค้นให้นายได้ shift box มันประหลาดเกิน แอก <laughs> แค่เจสันอีเลสนายยังอยู่ใช่ไหม อ่ะมันนายยังอยู่กับเราเนี่ย ต่อไปเจอ มิกุหนึ่งคนหนึ่งในคอม เล่นไงวะเนี่ยรับมือในคอมไม่เป็นอะ แย่ที่สุด เออ ทำไมต้องเป็นคอมด้วย เราพาไปตอนจบเกมเลยดีกว่า โอเคมา สาม สอง หนึ่งโอเค เปิดมาก็ โอ้เวนหนึ่งคนหนึ่งมิโกะแล้วเนี่ยแย่จัง มันมีตัวถามนั้นด้วย อยากฟังเพลงพิเศษอะ ไม่เคยฟัง ผมไม่เคยไปถึงจุดนั้นไง อีกอย่างไม่มีเงิน อย่างผมจะเอาชนะได้ไงเนื่องจาก ผม แก้มือการเล่นในคอมยากมาก ผมต้องสู้ไม่ไหวจริง แต่ผมพยายามแล้วกัน ไหนไม่ไหวแล้วเหรอ ไม่ทำไมมันหนืดจริงอีกแล้วเนี่ย เปิดแค่สองแล้วพอละ โอ้ต้อง save ทุกคน เป็นเน็ตมาอีเลนยังอยู่ไหมอีเลนไม่อยู่แล้ว ทำไมอีเลนไม่อยู่แล้วออกเซิร์ฟนะ ปิดเซิร์ฟนะไม่อยู่แล้ว นี่ใครเข้าหลังเมื่อกี้ โอ้ อย่าทำแบบนี้ อุ้ยเล่นเซียนซะด้วย พี่ไมล์สโตนอะไรวะเนี่ย นี่ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นตื่น พี่เก่งเกินไปอะผมสู้แล้วผมจะเล่นไงอะ อุ๊ย อุ๊ยไม่โดน ผมขอโทษ ชิบหายละ มันก็จะฆ่าเราแล้วไงเราทำแบบนั้นเอาไว้อะ ยิงมา ยิงไม่แม่น <laughs> อุ๊ย ตอนนั้นนั่นอยู่นะมองไม่เห็นเลยนะ อุ๊ยโดนอีกโดนได้ไง แย่ละ มองไม่เห็นนะ มันมีปิดไหมอะ ก็จะไม่เห็นเท้าของจอห์นโดไง ทางเดียวอะ ลองชาร์จแม่งละ มา โอเค กับโอกาสที่สองของเรา นี่มิโกะ นายจะทำอะไรกับดูมน่ะ ฮะ ดูไหม เวียนละ นี่ทำอะไรอะ ไม่โดน เวนละ มันตีโดนด้วยนะ มันเก่งเลยเอ้ย หลบ ยิงอะไรอ่ะ อ่ะ โดนได้ไงอ่ะ stamina ตอนนี้ก็คือจะหมดแล้ว จะหมดแล้วอ่ะ มองไม่เห็น โอ้ไม่ โอเค เราไปกินถัดไปดีกว่า เนื่องจากผมเห็นไหมผมเล่นเกมอยู่ เขาตามเลยละกัน โอ้ เต็ม เราจะรอไหม เย่งั้นรอไปคนต่อไปก็ได้โวเห็นเล่นอีกคนนึงอยู่ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกม ใช่ และคลิปนี้จะยาวอ่ะ ไม่เป็นไร ผมแพ้บ่อย แต่ผมยอมไม่ได้ แล้วผมโดน nerf ทุกครั้งที่ผมถ่ายคลิป ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เราจะอันนี้ผมเข้าตามเพื่อนแบบนี้เนี่ย ผมสุ่มดีกว่า เพราะว่า เล่นคนเดียวแล้วมันเหงาอ่ะ ไม่มีคนไทย เออ นี่มัน เราจะแพ้สักกี่รอบ <laughs> มีแต่ตัวแก้ทางทั้งนั้น โคตรเกลียดเลยแต่ละตัว เจสันวัต ชิปออกมาประหลาดจริงๆ เพราะอะไร เพราะผมรู้ไงแต่ทำไมผมเป็น อี เล่นอยู่ไหมเกมจบแล้วเหรอ ในการที่เราเป็นคนเนียนไป เราจะต้องทักทายด้วย ถ้าไม่โดนยิงอะนะ โอ้ ไง ดีตัวทำไมแลก เราไปปรับกราฟิกก่อน โดนยิงอ่ะโดนยิงอ่ะ เพื่อนยิงเหรอ
Let's make
เวลาเก็บหนี้พวกนี้ละ <laughs> แกน่ะ ติดหนี้ฉัน มีใครเก็บ เอาจริงดิ ดูทูไทม์เชน แล้วก็วิสเตอร์แมน แล้วก็ตัวบ้าไม่รู้เต็มหมด โอ้ย แต่ละเกมเลือกตัวได้ถูกมากเลยอะ และ ด้านโคตร
Spread out.
ชอบวงเล็บประชด
They can be anywhere.
เก็บหนี้กันดีกว่า วันนี้ แกนะมันยิงต่อ10 วิเหรอ แกมีชิเมนนั้น นี่มานี่มา นี่พิซซ่าทำอะไร พิซซ่าหลับไปแล้วเหรอ โอเคมาใครโดนอะไร อุ้ยโดนอีกโอ้ย
Playing hard to get.
ไม่พุ่งชนเลย นี่มานี่มาเคลียร์ก่อนอันนี้ปัญหา เออพังซะ หลบ ชนอีกโอ้ยอะไรเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย
You're mine.
โอ้ยเซิร์ฟ
You irritate me.
โหดจัด เขาอยู่เซิร์ฟซะด้วย ต้องใช้สติปัญญาในการเล่นนะตอนนี้เนื่องจากเราไม่สามารถชนะได้ เอ๊ะชิบหายละ
Search the grounds. They can. Right there.
เวรกรรมเลยป้อมปืนเวร
Unnecessary.
โอ้ยอะไรเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย เอ๊ะ
Playing hard to get.
กดผิด
You irritate me.
แพ้เหรอ โอ้ย ไม่ได้เลยโอ้ย ไม่นะ
Don't move. Ooh, now is that really necessary?
แก้แข่งกับแก โอ้ยบล็อก อีกเวน
Don't move. Nah, forget about it.
เอาง่ายนะเกมนี้เราทำอะไรไม่ได้เลย บอกกันเลยเป็นโดนเนื้อดีกว่า
Right there. You'll not run.
โอ้ย
Nah, forget about it.
ไม่นะ มาแล้วเพื่อเล่นเกมต่อไปโอ๊ย เอ๊ะรู้สึกว่าจะวับ เวนเอ้ย ตัดภาพ เฮ้ยเล่นเกมไม่หัวร้อนก็คืออย่างนี้ยังไงล่ะ โอ้ ไม่นะ จะเก็บนี่เก็บไม่ได้อะไรไปหมดเลยวะเนี่ยโอ้ยไม่เป็นไร ถ้าเราไม่สามารถชนะได้ เนี่ยทำไมถ่ายคลิปจะอะไรไม่เคยชนะเลยวะ ทำไมที่เบื้องหลังชนะตลอดอ้ายปรับหักพอ โอเค ไม่สามารถชนะพวกนายได้ เศร้าเลยอันนี้พิมพ์อะไร พิมพ์ easy เจอกัน VP ซะด้วย เสิร์ฟเลยไม่ต้องเสิร์ฟป้าดีด้วย เศร้า เราไปเกมต่อไปกันเลยดีกว่าเงี้ย เปิดมาก็ไม่รู้ตัวบ้าเลยโอ้ยจอห์นโดวินแล้วว้าเจอตัวเวี่ยง โอ้ยแหลกปิงบ้าตอนนี้โอ้ยโดนแย่งแค่มันไฟ ตอนนี้มันรู้สึกว่าตัวเองโดน nerf หนักมากเลย เล่นอะไรก็ไม่ได้ แย่ที่สุด เศร้าจังจอห์นโด ตั้งแต่ช่วยอีเลียสช่วยอีเลียสไม่ได้แล้ว นี่ขอโทษอีเลียส แต่เราไม่สามารถแบกใครชนะได้สักตาเลย รู้สึกว่าตัวเองอ่อนมากตอนนี้ ไม่นะ เนี่ยทางนี้แทงไม่โดนเลย แล้วเป็น Milestone หนึ่งได้ไงเนี่ย เล่นอ่อนจัด จึงถึงเป็น Milestone หนึ่งได้วะ รู้สึกเศร้ามากที่บอกแล้วคนอื่นเขา โอ้ยทำอะไรก็ทำไม่ได้ ไฟเรื่องแพ้เลยเล่นอะไรก็แพ้ แง่แย่โอ้โหมัน อีเวน ไม่ปั่นไฟด้วยห่วงซะด้วยไอเราเนี่ย โอ้ยไม่ให้ปั่นไฟด้วยอ่ะไอ้ บ้า ไม่ที่เขาเล่น โดนสตันแล้วบวกเวลาแล้วแทงก็แทงไม่โดนโอ้ยแพ้ไม่ต้องพูด แล้วเป็นไมล์สโตนได้ไงวันนี้เล่นก็กากตัวเองอะ โอ้ย อ้าย บอกแล้วเลี้ยงเล่นอ่อน นั่นเป็นว่า ยังเล่นแพ้ทุกตาเลย ไงเศร้าจัง แต่ไม่เป็นไร <laughs> ถอยครั้งนี้จะแพ้ เออว่ะแม่งแพ้ลูเชสเตอร์เลยนี่ว่ะงั้นก็ <laughs> เศร้า เราแพ้ทุกตาเลยเนี่ย เราชนะใครไม่ได้เลย รู้สึกเศร้ามากตอนนี้ ไม่สามารถชนะใครได้ ตาต่อไปเราจะเจอตัวอะไรฮะ ยังไงเราก็เล่นแพ้ เจอหนึ่งคูณหนึ่ง ตายเถอะ เอ๊ะ เล่นมือถือเหรอ แม่ง เวรกรรมกูละ ไม่ต้องคิดมาก ยังไงเราก็แพ้รอบนี้แหละ ยังไงเราไม่มีทางชนะอยู่แล้ว <coughs> ตอนถ่ายคลิปเรากากมากเลย ทีเบื้องหลัง เนี่ยดูดิ มันมา มันไม่ทำอะไรทั้งนั้นอะ ดูมันทำ เอ๊ะ ว่าแล้ว เอายิงอะไรมา ตอนนี้เราจะไม่สนใจอะไรละ ไม่เราก็เล่นไม่ผ่าน เราโยนเกมไปเลยก็ได้ เดี๋ยวนะ คิดอะไรออกแล้วแป๊บนึงนะ นี่เรายังทำอะไรไม่ดีเลย เศร้าจัง ก็สามารถให้กำลังใจด้วยการกดไลค์ได้นะ <coughs> โอเค มาเริ่มหมดเลย ไม่แทงไม่โดน เวรกรรมละ ไม่สามารถปกป้องใครได้ แล้วคลิปแม่งจะ 20 นาทีแล้ว ดูดิ มันติดหนืดมากเลยปั่นไฟเนี่ย โอ้ย ใครจะยิงอะไรมาวะ ตอนนี้โอเค ปัดเสร็จแล้วมา ชิลิสกี้เหรอ แม่งก็คือทานตายต่อ เอ๊ะ ยิงอะไรมา อุ้ย ไม่โดน มองผิดด้าน แล้วคือตอนที่นั่นอยู่แล้วมองไม่เห็น แล้วเธอจะทำอะไร เธอจะยิงอะไรมา แล้วไม่โดนได้ไง ดีละ น้องเธอเดินมาสิ เธอเดินมาสิ มันไม่โดน ไอ้ควย บอกแล้ว เรามาเล่นอ่อนกันไป ยิงอะไรมา อุ้ย หลบได้ไงวะ ดีละ ยิงอะไรมาอีกแล้วเนี่ย ทำไมเขาไม่ฆ่ากี ทำไมเขามาฆ่าผม อ๋อ เลือดผมน้อยสุดนี่หว่า เฮ้ย โดนแน่นอน เอ้ย รอดเฉย เดี๋ยวอีก 1 นาที เล่นคนเดียวเถอะ สตามิน่าหมดอีก เล่นคนเดียวของจริงละ เธอวิ่งเราก็วิ่งเหมือนกันนะ วิ่งอะไรอะ ติดบล็อกวีน โอ้ยโดนนี่จบแล้ว ทำไมต้องโดนด้วยอ่ะ เกลียดไอ้นี่สุดแล้ว ขี้เกียจกดอ่ะ เล่นในมือถือมันกดยาก เอ้ย บอกแล้ว สู้ไหวอยู่แล้ว ไม่สามารถชนะได้ เราอ่อนแอเกินไป แต่ทีเบื้องหลังนะ ยืน ไปเจอจอห์นโด เราก็ได้แค่ฝันว่าเราจะชนะได้ ไม่สามารถได้ชนะได้จริงๆ เนื่องจากเรายังไม่เก่งไง เศร้า งั้นก็เราไม่สามารถชนะได้แล้ว เราแบบยังอ่อนเกินไป งั้นก็สำหรับคลิปนี้ลาก่อนเลยนะ อาจจะข้างหน้าไปอาจจะโหดกว่าเดิมก็ได้ แต่แบบทีแม่งเบื้องหลังแม่งอย่างโหดอะ ไม่ จริงๆ แม่งนับว่าหลงตัวเองไงเนี่ย เว้ย จะทำเสียงเศร้าทำไม ไม่เป็นไร กู๊ดบายทุกคน หวังว่าทุกคนจะสะใจนะ